มีความ passionate มาถ่ายรูปมาเช็คอินแบบน้องแบมแบมได้เลยนะ ไปกันต่อครับอีกหนึ่งห้อง ที่น้องแบมแบมต้องเช็คอินเลยกับ Makeup Room นี่เป็นการรวม must have makeup items ครับ มีทั้ง The Slim Velvet Radical โอ้ นี่คือลิปสติกที่แบบเจ๋งมาก เป็นกึ่ง matte ด้วยนะ เนื้อสัมผัสนุ่มแบบ velvet แบบกำมะหยี่เลยนะครับ เป็นหนึ่งใน favorite set ของน้องแบมแบมด้วย นี่ เท่สุดๆไปเลย อ่ะ อีกสักห้องไหมอีกสักห้องอ่ะ นี่คือ Fragrance Room ครับ ที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ นี่กับ Iconic Fragrance น้ำหอมดังตลอดกาลกับ Leaf นะ เออโพสต์นี้ เท่มาก ๆ นี่ แล้วตรงนี้มี Leaf Atelier ด้วยนะ เป็น Exclusive Service ครับ คือเป็นครั้งแรกในไทยและมีที่นี่ที่เดียวเลยครับ ที่น้องแบมแบมอยู่ตรงนี้ งั้นทุกคนครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 มีนาคมมากันได้เลยที่ลานพาร์คพารากอนนะครับ กับ YSL Freedom to Love Bangkok ทุกคนครับ ส่งเสียงดังๆมา YSL Beauty Thailand Muse.